ไม่ค่อยมีคลิปดีๆ ไม่น่าดูเลย โอ้โห ดูคลิปช่อง PREWERTH เลยอะไรเนี่ย Minecraft มันมีคลิปอะไรน่าสนใจบ้าง มีอะไรน่าสนใจบ้างวะเนี่ย หึ Minecraft Speedrun ในโหมด Creative Mode ยังไงวะ
ครีเอทีฟนั่นเอง ซึ่งไม่ใช่เป็น ไปอย่างรวดเร็ว ผมเอ่อป่า เราจะได้เอ่อ โอเคมาดูซิแถวนี้จะมีเกาะแล้วก็มีหมู่บ้านหรือเปล่านะครับครับโดยที่เราจะก๊อปไอ้บล็อกอันนี้มานะผมเอ่อบล็อกอะไร obsidian นะครับ obsidian มาแล้วเราก็จะมันมีกล่องมาเอ้ย
อือฮึ
นะผมมี หนึ่งประตูนะมาดูกล่องนี้เฮ้ยมีไฟแช็กด้วยทุกคนอ่า
อือฮึ
สวัสดีเข้าประตู Nether มาแล้วเธอมาแล้วเราก็ ครับ ตีไปอ่าได้ดวงตามาแล้วเราก็กลับ กลับเลยครับผมกลับไปที่ เออปกติของเราสร้างอีกประตูหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ อ่า
อือฮึ
เออยังไงมันแบบเออไปนอน
เตียงนอน
นะเฮ้ย เฮ้ยดูดิ บ้านหลังนี้คือแบบโอ้โหอยู่นี้
อือฮึ
หลังนี้ มีกล่อง เนาะ เราจะโชค นะครับ ทำ ล่างนี้ไหมเออเดี๋ยวนะ ถ้าเราบินเลยไปแล้วอ่านี่จะไงทุกคนมันอยู่ใต้น้ำนะครับ รู้สึกถึงพลังแห่งมังกรดราก้อน ตูมทุบไป บินตามทันไหมเนี่ย บินตามไม่ทันครับ เดี๋ยวมาดิ มาแล้ว
อือฮึ อือฮึ
มังกร โห แตกสลาย กลายเป็นผุย
น่าสนใจนะ โอเคนะก็ขอกล่าวกับสวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผม COPTER TH นะฮะ หลังจากที่เราได้ไปดูคลิป PREWERTH มาก็มันก็เกิดความน่าสงสัยมาในหัวมากเลย นะฮะ แบบ วันนี้เราจะมา เล่น speedrun ตาม PREWERTH นะฮะคือ speedrun ในโหมด Creative Mode นั่นเองนะครับผม จะเป็นยังไงก็ดูกันเลยโอเคนะฮะขั้นตอนแรกเราก็ เราจะไม่ทำตาม PREWERTH นะ ในเมื่อเราอยู่ในโหมด Creative Mode ใช่ไหมอ่า แล้วก็กด E ขึ้นมาครับ ถ้าเราจะเอ่อถ้าเราจะไป Nether เราก็แค่เอานี้มา แล้วก็ไปเช็คมา ง่ายๆ นิดเดียว ไม่ยากเลยนะครับ ก็แค่วางวางวาง วางไปเลยนะฮะ นี่เพื่อให้มันดูสวยงาม แล้วก็จุดไฟ แล้วเราก็เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน Nether กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าเราจะไปหาเอ่อแท่ง แท่งของ Blaze กับเอ่อดวงตา Ender นะฮะ ก็แค่กด E ขึ้นมาครับผม แล้วก็ไปหา หาในช่อง ช่องไหนเอ่ย นี่เลยนะฮะ Ender Pearl กับเอ่อ Blaze Rod นะฮะ นี่เลยนะครับ ก็แค่นี้นะครับ แล้วเราก็สามารถกลับไปได้เลยนะครับ โอเค พอเรากลับมาปั๊บ PREWERTH มันจะให้เราครับสองตัวนี้เข้าใส่กันได้เป็นดวงตาอ่ะมันวางไงวะ วางไม่ได้ ไม่รู้ craft ยังไงไม่รู้ แต่ที่นี่เดี๋ยวขอเคลียร์ของก่อน โอเค เราไม่ทำอย่างนั้นนะ อืม เรามีอยู่แล้ว นี่ดวงตา Ender แล้วก็ปาไป นี่ครับ มันพาไปที่ไหนไม่รู้นะ แต่เราขอทุบเนี่ย มันพาไปที่ไหนไม่รู้นะ ดู อืมสำหรับผมนะ ผมไม่ตามไปครับผม นี่ เพราะเรามีบล็อกที่มีชื่อว่า ชื่อว่า End Portal Frame นะฮะ โอเค ให้เราวางไป อย่างนี้ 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 ให้มันหันหน้าเข้า เอ่อ เข้ามาหาทางตัวเรานะ โอเค แล้วเราก็วางดวงตาไปเลยนะ โอเค แค่นี้นะครับ ไม่เห็นยากเลยใช่ไหม แล้วเราก็ลงไปด้านล่างเลย พอเราลงมาเสร็จปั๊บเนี่ย ทุกคนจะเห็น Enderman เยอะแยะไปเลยนะ แล้วก็ Ender Dragon อยู่ด้านบนนะ นี่ผมจะบอกวิธีกำลับใน Creative Mode ที่แท้ทรูนะฮะ นั่นก็คือทับ give at p แล้วเราก็เขียนว่า Minecraft อะไรก็ได้ Minecraft แล้วก็ command block อย่างนี้เลยนะครับ เราก็จะได้ command block มาหนึ่ง แล้วเราก็ไปหา อ่า เป็น Button ปุ่มนั่นเองนะฮะ นี่พอเราได้มาปั๊บแล้วก็เราก็กดคลิกขวาเข้าไป แล้วก็ใส่คำสั่งดาบเข้าไปนะ แล้วก็กดปุ่มไปเลย อ้าว โอเค อย่างนี้น่าจะได้แล้ว โอเค กดเลย นี่เลยนะครับผม คุณไม่ต้องถามว่ามันแรงขนาดไหนนะฮะ คือแรงมากนั่นเองนะฮะ ดูดิครับ ห้าร้อยแปด แค่นี้เราก็ได้แล้วนะ เอ๊ะ ห้าร้อยแปดเองอะโอเค ตอนนี้เราก็ได้ดาบบวกห้าหมื่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูเลเวลมันสิ Sharpness Enchantment Level หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนครับ ขอโทษ <laughs> damage อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดจุดห้า โอ้ มันเยอะมากเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม แค่นี้เราก็สามารถไปตีมันได้เลยนะฮะ นี่เลย ก็ตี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 ตายแล้วนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ใช่ไหม ก็น่าจะเสร็จสิ้น โอเค มังกรก็ได้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็รอดูแอนิเมชันนะ ดาบนี้แรงมากเลยนะผม ฟัน Wither ครั้งเดียวตายนะ ไปเลยครับ โอเคนะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใน Minecraft Speedrun นะครับ ก็บ๊ายบายครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย